ขอเชิญชวนเกษตรกร แจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อรักษาสิทธิ รับโอกาสและการช่วยเหลือจากภาครัฐ
เริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูกแล้ว สำนักงานเกษตรอำเภอวังเหนือ ขอประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ให้เป็นปัจจุบัน เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนพัฒนาภาคการเกษตร รวมทั้งนำไปใช้ประโยชน์ ในการช่วยเหลือตามโครงการและมาตรการของภาครัฐ สามารถดำเนินการได้ดังนี้ หนึ่ง เกษตรกรรายเดิม แปลงใหม่ หรือเกษตรกรรายใหม่ จะต้องขึ้นทะเบียนผ่านแบบทบกศูนย์หนึ่ง สามารถยื่นแบบขึ้นทะเบียนได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอณที่ตั้งแปลง หรือที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านค่ะ สอง สำหรับเกษตรกรรายเดิม แปลงเดิม สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร แจ้งเพาะปลูกพืชได้ด้วยตนเอง ผ่านระบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน FarmBook ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สำหรับกรอบระยะเวลาการขึ้นทะเบียนเกษตรกร พืชอายุสั้นสามารถขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหลังจากเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน สำหรับไม้ผลไม้ยืนต้น สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรหลังปลูกแล้ว สามสิบ วัน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปีละครั้ง ให้ข้อมูลเป็นปัจจุบัน เกษตรกรต้องแจ้งข้อมูลการเพาะปลูกพืชตามความเป็นจริงนะคะ เพราะการแจ้งข้อมูลเป็นเท็จนั้น ในทะเบียนเกษตรกร จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสามเจ็ด และมาตรา สองหกเจ็ด ค่ะ